สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านค่ะ วันนี้มาชมบรรยากาศ บ้านๆที่จันทบุรีจ้ามาชมบรรยากาศกันจ้าวันนี้อากาศดีมากเลยจ้าอาบน้ำทาแป้งหน้าขาวเลยจ้าทุกคน เชิญชมจ้ามาชมบรรยากาศวันนี้กันจ้า บรรยากาศวันนี้ที่จันทบุรีจ้า ตรงนี้ก็เป็น กล้วยนะกล้วยสุกคาต้นก็ ถือว่าอร่อยจ้ะกล้วย อากาศร้อนมากดอกไม้ก็สีสวยงามมากเลยจ้ะเดือนเมษายนนี้นะพูดถึงว่าดอกไม้มองไปทางไหนก็ สีสัน สวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ ดอกไม้สวยงามมากเลยจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้น มะเขือพวงจ้ะทุกคนมะเขือพวงก็พูดถึงว่ามีประโยชน์นะมีประโยชน์ ทางสมุนไพรนะ ก็เป็นผักพื้นบ้านอะไรเงี้ยนะปลูกไว้ก็ได้เก็บทานได้จ้า ผักสวนครัวนะ พืชผักสวนครัว ตรงนี้ก็จะเป็นชมพู่จ้ะชมพู่ต้นนี้ก็ ออกมาหลายรุ่นเหลือเกินจ้ะพูดถึงว่า 4-5 รุ่นได้แล้วจ้ะเนี่ย วันนี้เขาก็ได้ห่อไว้จ้ะ ข้างบ้านได้จ้า นี่ก็เป็น บรรยากาศจ้ะทุกคนบรรยากาศขออภัยจ้า บรรยากาศบ้านๆนะก็ต้นไม้ใบหญ้าก็เขียวดอกไม้ เนี่ยจ้ะมีต้นมะพร้าวด้วยจ้ะ ก็ดูบรรยากาศ บ้านๆนะบรรยากาศบ้านๆวันนี้ที่บ้านจันทบุรีนี่แหละจ้ะ นี่จ้ะนี่ก็ต้นขี้เหล็กจ้ะทุกคน ก็เป็นพืชสมุนไพรนะพูดถึงว่า เอามาทำอาหารก็อร่อยจ้าขี้เหล็กจ้ะ ต้นขี้เหล็กอะเนาะ มี ใบมีดอกเนี่ยจ้ะชมพู่เนี้ย ชอบมากเลยจ้ะ พูดถึงว่า ปลูกไว้ก็ ดีมากเลยได้ทานนะว่างั้นเถอะเขาออกเกือบทั้งปีนะพูดถึงว่าชมพู่อะจ้ะ เนี่ยจ้ะ เห็นเยอะมากเลยจ้ะ นี่ก็บรรยากาศต้นทุเรียนก็มาดูตรงโคนต้นจ้ะไม่ทราบว่าเขาปลูกกี่ปีแล้วเหมือนกันจ้ะ นี่ชมดอกไม้จ้ะดอกไม้ก็สดใสจ้ะทุกคนดอกไม้ เดือนเมษายนนี้ก็จะสวยชมบรรยากาศ บ้านๆแล้วก็มี คลองจ้ะมีริมคลองมีคลองนี่แหละจ้ะ บรรยากาศก็สดชื่นจ้ะทุกคน ค่ะเนี่ยจ้ะจันทบุรีบรรยากาศวันนี้จ้า มาชมตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะไฟจ้ะทุกคนมะไฟก็ยังเล็กอยู่แต่ว่า ก็มายืนมองธรรมชาติจ้ะทุกคน ยืนมองธรรมชาตินะสวยงามพูดถึงว่า สีเขียวมีนกบินเล่นบ้างอะไรบ้างเนาะ เนี่ยจ้าบรรยากาศวันนี้ ก็หลากหลายจ้ามีมะไฟก็ยังไม่นั่นเลยจ้ะยังไม่สุกเลยจ้ะ บรรยากาศก็ร่มรื่นมากเลยจ้ะสำหรับ ตรงต้นมะไฟเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้านกเขาก็บินไปบินมานะอากาศดีๆธรรมชาติ ดีๆจ้าทุกคน เนี่ยจ้า ต้นมะไฟจ้ะทุกคนมะไฟผลไม้นี่ก็ยังไม่ได้ทานเลยจ้ะยังไม่สุกจ้ะทุกคน เชิญชมจ้าเชิญชม บรรยากาศวันนี้กันจ้ะที่จันทบุรี เงาะก็เนี่ยจ้ะยังเขียวอยู่จ้ายังไม่สุกเลยจ้า เงาะที่บ้านใกล้ๆบ้านคุณอาจ้ะเงาะบ้านคุณอานั่นแหละจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ดอกของมะตูมจ้ะทุกคนเข้าไปนะหอมมากเลยจ้ะ เนี่ยเขามี แบบเยอะมากเลยเนาะ ก็จะมีแบบบานบ้างเป็นบางดอกอะนะ เต็มเลยจ้ะ ดอกมะตูมจ้ะทุกคนหอมหอมจ้ะ ป้ามายืนใกล้ๆนี่หอมมากเลยจ้ะ มาชมบรรยากาศกันจ้าบรรยากาศ ตรงนี้จะเป็น ต้นมะตูมแล้วก็ดอกมะตูมจ้ะทุกคน เนี่ยจ้ะ ธรรมชาติต้นไม้ สบายตานะทุกคนดูธรรมชาติแบบต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เชิญชมจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกบานชื่นจ้ะดอกไม้สวยๆจ้ะสำหรับ เมษายนนี้เนาะ บานชื่นก็สีสันสดใสสวยจ้ะนี่ก็น่าจะเป็นดอกกุหลาบอะไรประมาณนั้นจ้ะแต่ว่า ป้าก็ไม่ทราบว่าสายพันธุ์ไหนนะกุหลาบสวยๆจ้า เนี่ยจ้ะมีทั้งกุหลาบแล้วก็อันนี้ก็สวยจ้า ดอกไม้สวยๆจ้า ช่วงฤดูร้อนนะ ช่วงเดือนเมษายนนี้ ดอกไม้จะสวยมากเลยจ้ะ นี่ตรงนี้ก็สวยจ้า สวยงามมากเลยจ้ะ จะเป็นโป๊ยเซียนสีขาวแล้วก็ สีแดงจ้ะสีส้มๆมานะออกสีส้มๆมาจ้ะ ก็สวยงามมากเลยจ้ะทุกคน บรรยากาศที่จันทบุรีวันนี้จ้า เนี่ยจ้าเดินผ่านมาตรงนี้ก็จะมีเนี่ยจ้ะตรงนี้ก็จะเป็นกอไผ่มีดอกไม้ตรงนี้ก็เป็นคลองธรรมชาติจ้ะทุกคน เนี่ยจ้าบรรยากาศวันนี้จ้า ดอกหญ้าดอก อะไรก็เนี่ยจ้ะ ถ่ายบรรยากาศ ได้ชมกันจ้ะวันนี้บรรยากาศที่จันทบุรีวันนี้ที่บ้าน บ้านนี่แหละจ้ะบ้านป้านี่แหละจ้ะ เนี่ยจ้ะบรรยากาศก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ thank you thank you bye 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 thank you ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ